โอ้ สวยจริงค่ะ อันนี้คือสวยมากเลยค่ะ อุ้ยชนะเลิศ อืม อันนี้ชะนี ชะนีทำไมอร่อยจังอะ อุ้ยของเขาเนื้อสวยมากเลยนะคะชะนีใช่ไหมปะ ชะนีมันสวยมากค่ะขอบอกคือ
ชะนีเกาะช้างจังหวัดตราด
ชะนีตราดเกาะช้างอุ้ยทุเรียนตราดค่ะสวยงามจริงๆ ขอบคุณนะคะน้องที่เอามาฝากนะคะ ปูเล็กปูน้อยของเขาก็มีนะคะ ป้อมก็ว่าจะไปเอาทุเรียนมาขายแล้วอะไรเนี่ยฝึกปอกอยู่ ฝึกมาสามปีแล้วค่ะ โอ้น้อยๆก็มีเด้อ ของเขาเหมือนจะแบบเละนะแต่ของเขาไม่เละนะแบบว่าอร่อยเนื้อสวยเหลืองอร่ามเหมือนทองเลยอันนี้ของแท้จริงๆ ทุเรียนตราด โอ้ สวยจริงค่ะ อันนี้คือสวยจริงๆอันนี้คือเอาออกค่ะเศษนะ แล้วอีกภูหนึ่ง อืมหอมหอมแบบหอมมาก หอมนุ่มละมุน คือเหมือนกับทุเรียนที่เขาแบบสุกแบบ สุกแบบสุกสุกธรรมชาติอะไรเงี้ยหอมเย็นๆหอมละมุน ชะนี ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้กินชะนีแต่ว่าชะนีเอาจริงๆอันนี้อร่อย โอ้ย โอ้ my god สวยจริง <laughs> ค่ะเอาค่ะถ่ายรูปค่ะ สวยจริงๆค่ะอย่าเห็นหน้าคนปอกนะคะตอนนี้เสือบิดเหงื่อได้แล้วค่ะพี่น้องเปียกทั้งตัวแล้วค่ะ โอเค ทุเรียนชะนีตราดนะคะบอกเลยว่าอร่อยหอมนุ่มเย็นๆนะคะไปอุดหนุนกันได้นะคะของตราดเขาดีค่ะชะนีค่ะเพิ่งเคยได้ลองครั้งแรก ขอบคุณทุเรียนชะนีนะคะเกาะช้างจังหวัดตราดนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปหาชิมกันนะคะขอบคุณค่ะ
เราก็จะมา ปอกทุเรียนกัน ทุกคนรู้จักไหมคะว่าทุเรียนคืออะไร ความจริงแล้ว ทุเรียนก็คือขนุนนี่เอง แค่เป็นขนุนที่มีการผิดพลาดทางเรื่องยีนและโครโมโซม ก็เลยทำให้ <laughs> ก็เลยทำให้ เอ่อ หนามของมันเนี่ย ยาวและแหลมกว่าปกติ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วู้
โอ้แดงสวย
เนื้อที่ค่อนข้างสวยเกิดมาจากโครโมโซมที่สมบูรณ์แบบ มันก็เลยสวยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ใช่อ่ะ
เรียนมาแล้วแต่จำอะไรไม่ได้
คนปอกคนปอกอันนี้คือโครโมโซมผิดปกติ
<laughs>